ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้าน
ร้านราเมงแต่ไม่รู้ชื่ออะไร
ไม่ใช่มันไม่ใช่ราเมงอะไรก็ไม่รู้หรือมันเป็นราเมงก็ไม่รู้แต่ว่านี่เมนูมันอยู่ตรงนี้ เมนูมันเป็นภาษา (ญี่ปุ่น) หมดเลยฟังไม่รู้เรื่องแต่มันเห็นภาพอย่างนี้ไง เราก็เลยจิ้มเอา ของแม่นี่สั่งเป็นอันนี้ไปนี่เลือกผักได้3อย่างเลือกเองได้720แต่ของฝ้ายสั่งอันนี้ไปเผ็ดด้วยเห็นไหมแล้วก็สามารถเลือกเลเวลความเผ็ดได้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะส่วนน้ำฝนเนี่ยเอาเลเวล3นะ
เลเวล3เนี่ยคือยังฟรีอยู่แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปเวล4 5เนี่ยเพิ่มอีกเลเวลละ110 บาท110 เยนไม่ใช่110 บาท110 เยน
หา
แล้วก็น้ำนี่เขาจะมีน้ำให้น้ำก็จะเป็น2ชั้นอย่างนี้เป็นแบบเหมือนกระติกเก็บความเย็นอย่างนี้ค่ะมี2ชั้น แล้วก็
ชอบน้ำเปล่า
เหมือนน้ำประปาแต่มันเหมือนอาจจะเป็นน้ำแร่ก็ได้ ก็จะเย็น
มันไม่เหมือนน้ำที่ไทยอ่ะมันยังไงไม่รู้อ่ะ
อร่อยหรือยัง
ๆกินมาเหอะของฟรี
โอเค
อ่ะงั้นเดี๋ยวเรารอดูเมนูกันเนาะว่าเมนูของเราออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง